ตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินก็ให้เธอไปทั้งใจเตะเธอก็ไม่เข้าใจเลวอผลต้องยังไงที่ผลมีมันก็ไม่ท่าไหร่ มันก็ไม่ท่าไรอยากได้หลุยหรือกุชชาดิดาสหรือไนกี้พาเธอไปเที่ยวที่ปารีสไปการ์ตูนที่ดิสนีย์ตกตึกจิบใสดื่มวิสกี้อยากให้เธอนั้นเขามา kiss พี่เต๋ว่าใจเธอดงกิฟเมะไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ไม่มีคนคอยห้ามคิดถึงตอนเราไปเดินห้างเวลาที่เราไปกินข้าวกัน ช่วงเวลาดีๆที่เราได้ยืนข้างกันตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินกูก็ไม่ได้เป็นพี่ชายหรอกเตะกูรักเขามึงให้กูทำไงอะแค่ได้เขากูก็ดีใจและขอแค่ให้เขาได้อยู่ข้างๆกายแอร์โลยอให้กูเป็นได้แค่พี่ชายเหอะแค่กูสบายใจที่กูระบายไปและกูไม่อายใครรอกูไม่ราคายำงอเหมือนคนที่ตายไปไม่ว่าชอสอยอใดตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินอยากบอกกับเธอว่าไอมิสนอรักเธอเท่าไกไรให้คิดดูก็เธอน่ารักตอนสลีปอยู่ยอมเป็นเมวอให้เธอเป็นพิทบลูอยากให้เธอเป็นคู่ใจและมีพี่ยู่คู่กายไม่อยากเป็นเพียงพี่ชายตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมิน ตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินก็ให้เธอไปทั้งใจเตะเธอก็ไม่เข้าใจเลวอผลต้องยังไงที่ผลมีมันก็ไม่ท่าไหร่ มันก็ไม่ท่าไรอยากได้หลุยหรือกุชชาดิดาสหรือไนกี้พาเธอไปเที่ยวที่ปารีสไปการ์ตูนที่ดิสนีย์ตกตึกจิบใสดื่มวิสกี้อยากให้เธอนั้นเขามา kiss พี่เต๋ว่าใจเธอดงกิฟเมะไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ไม่มีคนคอยห้ามคิดถึงตอนเราไปเดินห้างเวลาที่เราไปกินข้าวกัน ช่วงเวลาดีๆที่เราได้ยืนข้างกันตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินกูก็ไม่ได้เป็นพี่ชายหรอกเตะกูรักเขามึงให้กูทำไงอะแค่ได้เขากูก็ดีใจและขอแค่ให้เขาได้อยู่ข้างๆกายแอร์โลยอให้กูเป็นได้แค่พี่ชายเหอะแค่กูสบายใจที่กูระบายไปและกูไม่อายใครรอกูไม่ราคายำงอเหมือนคนที่ตายไปไม่ว่าชอสอยอใดตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินอยากบอกกับเธอว่าไอมิสนอรักเธอเท่าไกไรให้คิดดูก็เธอน่ารักตอนสลีปอยู่ยอมเป็นเมวอให้เธอเป็นพิทบลูอยากให้เธอเป็นคู่ใจและมีพี่ยู่คู่กายไม่อยากเป็นเพียงพี่ชายตั้งใจ มาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินก็ให้เธอไปทั้งใจเตะเธอก็ไม่เข้าใจเลวอผลต้องยังไงที่ผลมีมันก็ไม่ท่าไหร่
ตั้งใจมาเมิน
มันก็ไม่ท่าไรอยากได้หลุยหรือกุชชาดิดาสหรือไนกี้พาเธอไปเที่ยวที่ปารีสไปการ์ตูนที่ดิสนีย์ตกตึกจิบใสดื่มวิสกี้อยากให้เธอนั้นเขามา kiss พี่เต๋ว่าใจเธอดงกิฟเมะไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ไม่มีคนคอยห้ามคิดถึงตอนเราไปเดินห้างเวลาที่เราไปกินข้าวกัน ช่วงเวลาดีๆที่เราได้ยืนข้างกันตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินกูก็ไม่ได้เป็นพี่ชายหรอกเตะกูรักเขามึงให้กูทำไงอะแค่ได้เขากูก็ดีใจและขอแค่ให้เขาได้อยู่ข้างๆกายแอลยอให้กูเป็นได้แค่พี่ชายเหอะแค่กูสบายใจที่กูระบายไปและกูไม่อายใครรอกูไม่ราคายำงอเหมือนคนที่ตายไปไม่ว่าชอสอยอใดตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินอยากบอกกับเธอว่าไอมิสนอรักเธอเท่าไกไรให้คิดดูก็เธอน่ารักตอนสลีปอยู่ยอมเป็นเมวอให้เธอเป็นพิทบลูอยากให้เธอเป็นคู่ใจและมีพี่ยู่คู่กายไม่อยากเป็นเพียงพี่ชายตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินก็ให้เธอไปทั้งใจเตะเธอก็ไม่เข้าใจเลวอผลต้องยังไงที่ผลมีมันก็ไม่ท่าไร
ตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเมิน
มันก็ไม่ท่าไรอยากได้หลุยหรือกุชชาดิดาสหรือไนกี้พาเธอไปเที่ยวที่ปารีสไปการ์ตูนที่ดิสนีย์ตกตึกจิบใสดื่มวิสกี้อยากให้เธอนั้นเขามา kiss พี่เต๋ว่าใจเธอดงกิฟเมะไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ไม่มีคนคอยห้ามคิดถึงตอนเราไปเดินห้างเวลาที่เราไปกินข้าวกัน ช่วงเวลาดีๆที่เราได้ยืนข้างกันตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเลวอเธอก็เมินกูก็ไม่ได้เป็นพี่ชายหรอกเตะกูรักเขามึงให้กูทำไงอะแค่ได้เขากูก็ดีใจและขอแค่ให้เขาได้อยู่ข้างๆกายแอลยอให้กูเป็นได้แค่พี่ชายเหอะแค่กูสบายใจที่กูระบายไปและกูไม่อายใครรอกูไม่ราคายำงอเหมือนคนที่ตายไปไม่ว่าชอสอยอใดตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตะเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตะเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตะอีกสักพักเล วอเธอก็เมินอยากบอกกับเธอว่า I miss นอรักเธอเท่าไกไรให้คิดดูก็เธอน่ารักตอน sleep อยู่ยอมเป็นเมวอให้เธอเป็นพิทบลูอยากให้เธอเป็นคู่ใจและมีพี่ยู่คู่กายไม่อยากเป็นเพียงพี่ชายตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตอีกสักพักเลวอเธอก็เมินตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตอีกสักพักเลวอเธอก็เมินตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตอีกสักพักเลวอเธอก็เมินก็ให้เธอไปทั้งใจเตเธอก็ไม่เข้าใจเลวอผลต้องยังไงที่ผลมีมันก็ไม่ท่าไร มันก็ไม่ท่าไรอยากได้หลุยหรือกุชชาดิดาสหรือไนกี้พาเธอไปเที่ยวที่ปารีสไปการ์ตูนที่ดิสนีย์ตกตึกจิบใสดื่มวิสกี้อยากให้เธอนั้นเขามา kiss พี่เตว่าใจเธอดงกิฟเมะไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ไม่มีคนคอยห้ามคิดถึงตอนเราไปเดินห้างเวลาที่เราไปกินข้าวกัน ช่วงเวลาดีๆที่เราได้ยืนข้างกันตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตอีกสักพักเลวอเธอก็เมินกูก็ไม่ได้เป็นพี่ชายหรอกเตกูรักเขามึงให้กูทำไงอะแค่ได้เขากูก็ดีใจและขอแค่ให้เขาได้อยู่ข้างๆกายแอลยอให้กูเป็นได้แค่พี่ชายเหอะแค่กูสบายใจที่กูระบายไปและกูไม่อายใครรอกูไม่ราคายำงอเหมือนคนที่ตายไปไม่ว่าชอสอยอใดตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตอีกสักพักเลวอเธอก็เมินอยากบอกกับเธอว่า I miss นอรักเธอเท่าไกไรให้คิดดูก็เธอน่ารักตอน sleep อยู่ยอมเป็นเมวอให้เธอเป็นพิทบลูอยากให้เธอเป็นคู่ใจและมีพี่ยู่คู่กายไม่อยากเป็นเพียงพี่ชายตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตอีกสักพักเลวอเธอก็เมินตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตอีกสักพักเลวอเธอก็เมินตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมาเป็นเฟ่นอเตเป็นได้เพียงแค่ที่น้องมันปวดใจเหลือเกินที่เธอนั้นทำเป็นรักเตอีกสักพักเลวอเธอก็เมินก็ให้เธอไปทั้งใจเตเธอก็ไม่เข้าใจเลวอผลต้องยังไงที่ผลมีมันก็ไม่ท่าไร มันก็ไม่ท่าไรอยากได้หลุยหรือกุชชาดิดาสหรือไนกี้พาเธอไปเที่ยวที่ปารีสไปการ์ตูนที่ดิสนีย์ตกตึกจิบใสดื่มวิสกี้อยากให้เธอนั้นเขามา kiss พี่เตว่าใจเธอดงกิฟเมะไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ไม่มีคนคอยห้ามคิดถึงตอนเราไปเดินห้างเวลาที่เราไปกินข้าวกัน ช่วงเวลาดีๆที่เราได้ยืนข้างกันตั้งใจมาเป็นที่หนึ่งเตเป็นได้แค่ที่สิองอยากได้เธอมา